สำบายดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเตยล่าลงแล้วนะคะ เตยล่าลงหานแล้ววันนี้ก็จะอาบน้ำ หากินข้าวมีตลาดนัดยามมื้อเช้าพอดีอยู่อั่นหม้องจอดรถ
แม่ได้อะไรงับ
ฮะ
แม่ได้อะไร
ได้หลายแนวอยู่
แม่ได้หลายแนวอยู่
เออ วันนี้ก็สิไปเอา หาแนวกินอีก ตลาดนัดยามมื้อเช้า นี่นะคะบรรยากาศ อ้าว เอาไป ถือไปทางพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นเอา
เขาอยู่ไสบัดนี้
อาสา ฮะ
เขาอยู่ไส
เขาไปอาบน้ำอยู่
วันนี้กำลังจะบอกว่าวันนี้เรามาเจอแบบ ที่เป็นตลาดที่เป็น
อุ้ยมีรอยจูบ เอาไปพุ่นแล้วเดี๋ยวสิเอาสาดเอา
รอยจูบ รอยจูบใครไม่รู้อ่ะ
รอยจูบใครอ่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอรอยจูบเลย
ถามเพื่อนนี่เหรอ
นี่หมองจอดรถมันสิมีตลาดนะอยู่หมองจอดรถพอดีนะคะ
เพื่อ ถามเพื่อ พาสเวิร์ด
เออ
มันเบิดแล้ว
อย่างวัชรากรจะ
หมูไม่จักบาทแม่
หลายคักหลายแน่ แต่ยังไรอีน้อย ดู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  อันนี้
แต่
มีอะไรอะไร
ลองจอด
ว่าตอนนี้เข้าไม่ได้
กิน
ตอนนี้เราจะกินเมนูที่เป็นเอ่อเมนู for is my health ก็คือ
อุ๊ย
เมนูที่เพื่อสุขภาพของเรานะคะ โอนค่ะ
น้ำหวานหวานใส่เครื่องใส่เครื่องด้วยหวานหวาน
โอนแม่
เอาหนูเอาถุงหนึ่งแล้วก็เป็นปลา
ของหนูเอาถุงหนึ่ง
ตลาดหลายอยู่เด้พี่น้องยามมื้อเช้าเยอะมากเลย
แล้วก็เอาอันนี้ใส่เครื่องด้วยกันเลย แม่เอาเลขบัญชีมา